เออกปุ๊บมังได้บังคับได้เน่ยนังเงื่ออกปุ๊บออกเต็มมันดเลยั่ไหอในี้มัน,ยยน,นะน,น,มนหนีดนะ้โตมันกืโตมงนี่วาที่นี่รถคือรถมึงเนะี่มึงมาลุยจากระผมเลยเนะยี่ยใครไปใครไปครับไปเก่งๆะอะไรไปกูเกิดมากูมาได้วยก็สวแต่พี่น้องมึงน,นียอะแสลิบ ออกไปเลยรถนี่บาทมึงกันไปนั่นขาไปค้นเบิรงเลยเ้มนะเอขอนุญากเก่าีเลยนะเ้ยบริเย้าดีนี่เฮ้ยัคุณเตรียมสรงดีลาทั้งนานี่ยพวกนี้คุณทั้งหลายเนี่ราบอคุณ ไปไดบ้ม,มีเรื่องมากตาัดเอาไปได้ตัดเอาไปได้ตัดแคบไปเอาไปได้เรื่องมากอ่ะเฮียเบ้แล้วอิน,นึงขึ้นไหมเรื่อยอินอ้วนนี่บ้านนี้นี่ที่ว่าเห็นงานตัวบีควิกนะ่ะเฮียเบ้อินี่กับเนระคุณอยู่น้อแม่บ,บอกว่าถ้าเลี้ยคอมพิวเตอร์นะฮัดพิมพ์แป็นพิมพ์ธรรมดาก่อนนะ่ะเวลายางเบิ้งหนา้าคุณได้เฮ้ยได้ไดู้่หัวมุมนี่ได้ดดมู่มมบ้านเจ็ดศูนย์หนึ่งมึงไฟใหม่ได้ได้อย่าเนี่ยเราคุณนด้หอนเหงามึงเนอะ สมขั่วไอ้ยเราขึ้นบางคันเลาเราได้ขึ้นไปเสร็จปั๊บเราคานเขาไม่ให้เราหนึหน่งคน